แต่ว่าเหตุผลหลักจริงๆก็คือคุณแพทองธารเขาคิดว่าถ้าจะมีการยกเครื่องพรรค ปรับปรุงพรรค
ครับ
มันก็ต้องเปลี่ยนลุค การเปลี่ยนลุคหรือเปิดโอกาสให้คนอื่น
ครับ
หรือแม้แต่ไม่ใช่ชินวัตร ก็เข้ามาได้แต่ถ้าคุณอุ๊งอิ๊งยังอยู่
ครับ
ใช่ไหมครับ
ครับ
แล้วการจะเปลี่ยนแปลงหัวหน้าพรรคหรือจะเปลี่ยนแปลงโครงสร้างนี่ก็อาจจะคิดว่ามันจะต้องติดอยู่ที่ความเป็นชินวัตรอยู่ แล้วก็เลยถอยออก
ครับเอ๊ะพอคุณสุทินพูดแบบนี้เนี่ยผมนึกย้อนถึงคำพูดคุณแพทองธารในวันยกเครื่องเพื่อไทยที่กลายเป็น ประโยคที่หลายคนแชร์บอกว่า หลังจากวันนี้เพื่อไทย จะ ขึ้นอยู่กับหัวหน้าพรรคเท่านั้นขึ้นอยู่กับกรรมการบริหารพรรคเท่านั้นจะไม่มีแล้วนะทางลงทางลัดอะไรแบบนี้ นี่แปลว่าตระกูลชินวัตรกับพรรคเพื่อไทยมันจะยังไงต่อฮะเนี่ย
คำว่าหัวหน้าพรรคที่พูดวันนั้นเนี่ย ก็ คงมันนั้นไม่ได้หมายถึงคุณอุ๊งอิ๊งหรอก ก็คงคิดว่าคนต่อไปก็แต่แล้วแต่ไม่ได้หมายถึงใคร
อ๋อคือ อ๋อหมายถึงคนต่อไปแล้ว
หมายถึงคนต่อไปข้างหน้าซึ่งอาจจะเป็นชินวัตรก็ได้ไม่ชินวัตรก็ได้เพราะนั้นก็เป็นรูปแบบของการบริหารพรรคอีกอย่างหนึ่งเพราะที่ผ่านมาก็
ครับ ครับ
อาจจะมีทั้งสมาชิกหรือหลายระดับคิดว่า เอกภาพในการบริหาร อาจจะ มีปัญหา
ครับ
คนไม่เข้าใจก็คิดว่ามี คนนั้นคนนี้มี V1 V2 V3
ครับ
ประมาณนั้นแหละ
ครับครับ
แต่ต่อไปนี้ก็พยายามสื่อให้รู้ว่า ศูนย์กลางบริหารจริงๆจะมีคนเดียว ก็คือหัวหน้าพรรค
คือ ผมแปลอย่างนี้ได้ไหมฮะว่าแปลว่าเมื่อก่อนเนี่ยที่เมื่อกี้คุณสุทินบอกว่ามี V1 V2 V3 พูดง่ายๆว่าบางท่านอาจจะเข้าหาคุณทักษิณ
ใช่
บางท่านไปหาคุณยิ่งลักษณ์ไปหาคุณแพทองธารไปหาคนนั้นไปหาคนนี้แต่ต่อไปนี้ไม่ได้แล้ว
ต่อไปนี้มันจะไม่เป็นอย่างนั้นแล้ว ก็คือองค์กรการบริหารของพรรคเท่านั้น
ครับ
ที่จะมี อำนาจการบริหารหรือมีส่วนตัดสินใจอะไรใดๆทั้งปวง
อืม